สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอลเล่คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวสุดฮาครับของชัชชุอรโมกศรีที่ต้องบอกเลยว่าตำนานของชัชชุอรโมกศรีเกิดขึ้นอีกแล้วครับ ขณะที่เธอกำลังให้สัมภาษณ์กับ เอฟ ไอ วี บี เอฟ ไอ วี บี หลังจากจบเกมก็ได้มีการเรียกบุ๋มบิ๋มสาวน้อยคนเก่งของทีมชาติไทยของเราไปสัมภาษณ์ครับ ในขณะที่พิธีกรกำลังถามอยู่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วบุ๋มบิ๋มเธอก็กำลัง speak อังกฤษอยู่ พูดภาษาอังกฤษตอบกลับแบบรัวๆอยู่แล้วครับสำหรับชัชชุอรโมกศรีทันใดนั้นก็มีโมเมนต์สุดน่ารักเกิดขึ้น พิธีกรได้ชี้ไปที่เพื่อนๆที่กำลังถ่ายภาพร่วมกันอยู่ทำให้ชัชชุอรเธอก็หันไปมองครับ และพิธีกรก็บอกว่าเพื่อนกำลังถ่ายอยู่ ให้เธอไปถ่ายกับเพื่อน งานนี้เมื่อพิธีกรพูดแบบนี้ชัชชุอรรออะไรล่ะครับ เธอรีบเพ่นทันทีเลยครับ รีบวิ่งแบบสุดตัวเพื่อไปถ่ายร่วมเฟรมถ่ายภาพรวมกับเพื่อนๆนั่นเองครับ แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหลือพิธีกรอยู่คนเดียวครับ ที่ต้องทำหน้าที่ต่อไป ถือว่าเป็นตำนานที่ได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ เป็นความน่ารักของพิธีกรของ เอฟ ไอ วี บี ที่ได้มีการใช้ให้ชัชชุอรไปถ่ายภาพรวมกับเพื่อนนั่นเองครับ สัมพงสัมภาษณ์ก็ไม่ต้องแล้วครับ เพราะว่าพิธีกรเป็นคนใช้ให้ไปถ่ายเอง น่ารักสุดๆไปเลย นี่แหละครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์เรื่องราวหลังจากจบเกม ที่เป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้ยิ้มได้ ชัชชุอรโมกศรีคนนี้ไม่ว่าจะเป็นมีมหรือว่าตำนานของเธอเยอะจริงๆครับ น่ารักสุดๆไปเลยครับ